อืม
แต่หางยังบ่เคยไล่อีกเทื่อบ่หมื่นน่ะ
บ่บ่ได้เทื่อได้เทื่อละพันเทื่อละแปด
อืม
โดยแล้ว
ร้อย
โดย
มันปีนเป็นอะไรบัดนี้
บัดนี้แหละเพิ่นก็นัดเนาะวันที่สิบแปดเด้อเงินน้องออกเพิ่นว่าเออน้องก็ทีแรกเขาก็โทรไปถามว่า
โดย
วันที่หนึ่งมาน้องโทรไปถามว่าเออเมื่อใดอ้ายเงินน้องสิออก เออเพิ่นว่าวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดเพิ่นว่าจังซี่นะเออ
อืม
แล้วเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเท่าใดหั้นนะ
โดย
บ่ได้เพิ่นว่าเอออ้ายโอนไปให้เด้อเงินเพิ่นว่า
โดย
อ่าโอนไปให้แล้วเพิ่นว่าแล้วเขาไปเบิ่งละสองพัน
โดย
โดย
แล้วก็
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะกลับมาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลาค่ำๆแดงๆมื้อนี้อากาศดีดีเย็นๆเข้าเขียวๆพ่อแม่พี่น้องไงเนาะเป็นจังใดสาวาสก็ได้เดินทางมาหาทางสาวติดเนาะก็ได้เห็นขึ้นว่าจังใดได้ยินข่าวว่าแว่วๆว่าจังใดอกหักหรือว่าผิดบังหรือว่าจังใดหรือว่าเสียความรู้สึกก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะ ก็สิได้เข้ามาถามความรู้สึกของเพิ่นในตอนนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเป็นจังไดเด้เนาะหนุ่มไทยกับสาวลาวนี่เนาะเป็นจังไดกะจะได้เข้าไปสอบถามสัมภาษณ์จะได้ฮู้ไปน้กันว่าผู้ใดอันตัวกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเลยปะกสิบ่ยังไดเข้าไปถามไทยหรือว่าอัปเดตกันเลยน้กันเลยสัมภาษณ์พร้อมๆกันจังสิได้ฮู้ความจริงเป็นไปมาเนาะสบาย
โอ
สบายด
ดีเด
้
ี
้อเนาะ
สบายดี สบายดี
ก็ได้มาหาทางสาวตินเนาะ
โดนแล้วบ่ได้มาหาเพิ่นทุกคนเลย
มือนี่ ไม่ได้โดนนานเลยจักแบบไรความรักของเพิ่นกะจักหวานชื่นหรือหวานบ่ชื่นเดี๋ยวนี้ เป็นอะไร
ซื่นนะแหล้วเขียวอำทำปานนี้วะ
เคลียร์คือเขาข้างๆไปแล้วทุกคนเลย
โอ้ย
เป็นไดบอกบ่ถูกเนาะ
เป็นได้เนาะยังบ่พูดถึง
ที่หลายคนมาแล้วก็ว่ามันใครมาถามก็คือให้เพื่อให้วะ
นั่นแหละเป็นหยัง
อ๋อ
ให้อกหักบ่ล่ะบ่บ่ได้อกหักใช้ความรู้สึกซื่อๆ
สาเหตุเกิดหยัง
อืม
เสียความรู้สึกเพราะหยังว่าจังเสียความรู้สึกนี่
ก็เพราะว่ามีว่าเดี๋ยวคนที่คนที่เอ็นเฮาคุยกันคบกันในเพิ่นให้ความหวังหลายโพดนะ
อ๋อ
อ๋อ
ที่ผ่านมาน่ะเพิ่นเว้าอย่างไรให้ความบอกความหวังเจ้านะแบบใด
เออที่ผ่านมาหั่นบ่แต่
แม่น
โดย
เราก็คุยกับเพิ่นก็โดนแล้วเนาะตั้งแต่วันที่ยี่25เดือนมิถุนาเนาะแล้วก็คุยกันมาเพิ่นว่า เออโลกกงโลกกาก็บ่คันเมื่อยก็บ่ต้องไปเด้อเพิ่นว่าก็อ้ายสิส่งเงินไปให้เองเพิ่นว่าอ้ายสิดูแลดอกเพิ่นว่า
อืม อืม
บ่ต้องลำบากเพิ่นว่า
จะได้บ่ จะได้บ่
สิบ่ให้น้องลำบากเพิ่นว่าอืม
แต่ก็เคยไล่บ่เพิ่นเว้าที่ผ่านมา
เออ ก็ได้อยู่เทื่อละพันเทื่อละ800 นะก็ให้อยู่เออ
ก็ให้อยู่ตามเพิ่นเว้าเนาะ
อ่า
บัดนี้แหละ เพิ่นว่าให้ปิดใจเพิ่นว่า ให้ปิดใจเด้อเพิ่นว่า
อืม
เออ ยังบ่ทันปิดดอกอ้ายก็ว่าจังซี่แหละ
เนาะ
อืมเพิ่นมาถ่ายก็สิถ่ายคือเก่าแต่ว่าปิดแจกเพชรแจกลายแล้วว่ะอ่าเ
แม่น
อ่าอ่า
พราะว่าจะคุยอ้ายผู้เดียวก็ว่าจังซี่เนาะเออเพิ่นว่า
โดยโดย
แล้วอ้ายสิส่งเงินไปให้เพิ่นว่า
โดยโดย
เดือนละสองพันเพิ่นว่าเเออเพิ่นเว้าหั้นนะแล้วบัดนี้แหละข่อยก็เลยเว้าว่า
โดย
มันสิพอกินบ่อ้าย2,000เขาว่าจังซี่เออแล้วข่อยว่าขอเป็นหมื่นหนึ่งได้บ่ข่อยว่า
โดย โดย
ต่อต่อต่อเดือนบ่
อืม แม่นต่อเดือนหนึ่ง
อืมโดยโดยโดย
โดย
แล้วเพิ่นว่าว่า เออ เอออ้ายสิให้ดอกเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่หั้นนะ
เพิ่นก็บ่ และเพิ่นก็บ่ได้ต่อรองว่าหาพันได้บ่ใส่ซี่เพิ่นก็บ่ได้บ่รับปากอย่างดี
แม่นเพิ่นก็ว่าเออเพิ่นว่าอ้ายสิให้ดอกเพิ่นว่าจังซี่
โดย
เดือนละหมื่นนี่เนาะ
แม่น
แต่หากยังบ่เคยไล่อีกเทื่อบ่หมื่นน่ะ
บ่บ่ได้เทื่อได้แต่ละพันแต่ละแปด
อืม
โดยแล้ว
ร้อย
โดย
มันปีนเป็นแนวใดบัดนี้
บัดนี้แหละ <coughs> เพิ่นก็นัดเนาะวันที่สิบแปดเด้อเงินน้องออกเพิ่นว่าเออน้องก็ทีแรกเขาก็โทรไปถามว่า
โดย
วันที่หนึ่งมาน้องโทรไปถามว่าเออเมื่อใดอ้ายเงินน้องสิออก เออเพิ่นว่าวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดเพิ่นว่าจังซี่นะเออ
อืม
แล้วเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเท่าใดหั้นนะ
โดย
บ่ได้เพิ่นว่าเอออ้ายโอนไปให้เด้อเงินเพิ่นว่าอ่า
โดย
โดย
โอนไปให้แล้วเพิ่นว่า แล้วเขาไปเบิ่งละสองพัน
โดย
แต่ก็น้องก็โทรไปถามเพิ่นบัดนี้เอาอ้ายคือจะให้น้องหมื่นหนึ่งอ้ายคือโอนให้น้องสองพันก็อ้ายให้ได้สำนี้แหละเพิ่นว่าเออ
โดย
อืม
แต่เพิ่นให้ความหวังไว้หลายอย่างเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเพิ่นว่าเงินส่วนหนึ่งหันที่อ้ายส่งไปให้หันส่วนหนึ่งให้น้องเก็บไว้ซื้อเสาเพิ่นว่า
โดย
และส่วนหนึ่งหันน้องไว้ซื้อกินซื้ออั่นสู่ยายกินเพิ่นว่า
โดย
หรือว่าน้องนี่เข้าใจผิดเองบ่ว่าเพิ่นสิฝากไว้เป็นหมื่นนะนะเพราะว่าเพิ่นให้แบ่งได้บัดนี้ ส่วนหนึ่งให้ไปซื้อกิน
อืม
ส่วนหนึ่งไว้ซื้อเสาเพิ่นว่า
อืม
โดย
แล้วเราก็คิดเออหมื่นหนึ่งนี่เพิ่นใช้ให้ใช้ห้าพันเออส่วนห้าพันน่ะเก็บไว้ซื้อเสา
เก็บไว้หาพัน
ไว้ซื้อเสา
โดย
เออ
ไว้สร้างบ้านอยู่นำกัน
แม่น
โดย
อืม
เว้าเรื่องถึงอนาคตจนสิสร้างบ้านสร้างช่อง
เว้าแล้วเพิ่นเว้าตั้งแต่
จะวางแผนกันเนาะ
วางแผนแต่ตอนแรกๆพุ่นน่ะนะแต่ตอนที่ว่ายังบ่ได้ตกลงกันเรื่องว่าเพิ่นให้ปิดคลิปว่าสิให้เงินเดือนหั่นนะ
อืม โดย
ตอนนั้นวางแผนกันก่อนแล้ว
โดย
เพิ่นนะสิปลูกมันปลูกเฮือนแล้วก็เปิดร้านค้าร้านขายให้แต่เพิ่นก็
โดย
อืม
ไปเฮ็ดเวียกคือเก่าเพิ่น
โดย
โดย
แล้วเพิ่นให้เฮาขายเครื่องถ่ายอยู่พี่เพิ่นว่าเออและอ้ายเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นว่าจัง
โดย
โดย
ซี่นะอ่า
แต่เอื้อยก็ได้รับปากหมดทุกอย่างแม่นบ่
รับปากแล้วก็แล้วเว้านี่อ้ายคืออั่นบ่ย้านน้องหลอกบ่ก็ว่าจังซี่ก็ถามเพิ่นเนาะ
เออเอื้อยได้ถามเพิ่น
ไปถามเพิ่น
เออถามเพิ่นเอาถ้าคนเฮาเชื่อใจกันสิหลอกกันเฮ็ดหยังบ่คันย้านน้องหลอกก็มาไหมว่าจังซี่แหละมารถบ่อื่นนี่เขาว่าจังซี่พาสปอร์ตอ้ายก็มี
อา โดย
โดย
เขาว่าจังซี่
อืม
กระถ่ายขึ้นมาเนาะ
โอ้ย รอไปก่อนเพิ่นว่า
อืม
อืมอืมเพิ่นให้รอไปก่อน
คือคือตั้งเจ้าอยากแสดงความจริงใจต่อเพิ่นแล้วให้เพิ่นมา
แม่นอยากให้เพิ่นมาให้เพิ่นมาเห็นตัวจริงหั่น
โดย
อ่า
นะเออเพิ่นว่ารอไปก่อนเพิ่นว่า
โดย
อืม
ปัดที่นี่ก็เลยแบบว่า เรื่องที่ว่าเพิ่นบ่ได้ติดต่อมานี่เรื่องแบบใดบัดนี้
เพิ่นก็ติดต่อมาอยู่กับบ่ฮู้เพราะว่าโทรศัพท์ก็ลูกจับ อืม
อืม
ยังบ่ได้เข้าเปิดอ่านนะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังติดต่ออยู่บ่
ก็บ่ฮู้ก็ยังว่าแต่มื้อนั้นมาเฮาไม่ได้ก็ยังบ่ได้ร่วมกันหั่นนะ
บ่ได้จับโทรศัพท์เลย
อืมบ่จับเลย หรือว่าจะจับ
เอา
จับอยู่
บ่แรงบ่ได้จับบ่จังไดคืนนี้นะ
อ่ะก็เมื่อคืนนี่บ่ได้จับเมื่อคืนนี่คือว่าแบตหมดเออคือเราจบเครื่องเว้นนี่คือไปคลายเครื่องแล้วก็ต้องเอาโทรศัพท์ให้ลูกคันบ่เอาโทรศัพท์ให้ลูกกับไปบ่ได้อืมลูกก็สิไปนำ
โดย โดยโดย
อันนั้นเอื้ สาเหตุที่รู้สึกผิดกันนี่ยังยังบ่ทันเข้าใจย้อนว่าเพิ่นนี่บ่เฮ็ดตามคำเว้าหรือบ่ใดนี่
แม่น
โอ้
เว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้
เว้าแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ได้หั้นนะเอ้อว่า
โอ เว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้
คันว่ากะว่าสิบ่ได้คือบ่บอกเฮาก่อนล่วงหน้าว่าเออเงินมันบ่พอจังซั่นจังซี่เด้อบ่แล้วสิโอนให้จังซั่นจังซี่ก็
อื ม
โดย
คือบอกบ่บอกกันแน่
หมายความว่า เสียความรู้สึก
แม่น
ที่ให้ความหวังมา
โดย
แม่น
อืม แต่ว่ากับเพิ่นนี่เลิกกันแล้วบ่ตอนนี้คือยังคบกันอยู่บ่เลย
บ่ได้คุยกันแล้ว
อืม
โอ้จักมื้อแล้วบ่ได้คุยกับเรานี่
แต่วันที่18พุ่นแหละ
โอ้แต่วันที่18เดือนนี้แหละเนาะ
อืม
แม่น
18สิงหานี่เนาะ
เออ ตื่นมา19ก็บ่ได้คุยกันนะหยัง
อืม
คือทางเอื้อยนี่เครียดให้เพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ได้เชิงว่าเครียดแบบว่าเราเสียความรู้สึกเราแล้วเราก็บ่อยากคุยหั้นนะอืม
อ๋อก็คือเพิ่นนี่ให้ความหวังเราแล้วเนาะเรามีความหวังหรือว่าอ่าความรู้สึกแบบนั้นเนาะแต่ว่าเพิ่นนี่เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่พอมาคิดมานี่เอ้าคือว่าเขาว่าเราเฮ็ดให้เราบ่ได้ประมาณนี้แม่นบ่
แม่น แม่น แม่น
อืม
บัดนี้คือทางชาวตินนี่คิดว่าเพิ่นนี่เป็นคนแบบใดบัดนี้คือผู้ที่คุยกับเราเจ้าคุยกับเรา
คุยกันมานี่
คันว่าคุยไปก็สิเชื่อถือได้บ่แหละแต่ขนาดเพิ่นเว้าเพิ่นยังเฮ็ดบ่ได้หั้นนะ
โอ
อื้ม
ก็เลยคิดแต่ว่าเออเป็นคนที่เว้าได้แต่เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่
แม่น
หรือว่าเพิ่นเว้าอยากให้ชาวตินนี่ฮักเพิ่นซื่อๆบ่หรือบ่ใดเนาะ
ก็บ่ฮู้ตัวนี้ก็
แต่เบื้องต้นหั้นนะ
ก็บ่ฮู้คือกัน
โอ้คือว่าคือเปิดใจหาคนคุยกันมีหลายคนทักเข้ามาแม่นบ่
ก็มีหลายคนแต่ก็ข้อยก็บ่ได้คุยกับไผข้อยก็คุยแต่กับเพิ่
โอ
เอา
น
้
ง่ายๆคือเจ้านี่เลือกเนาะที่จะมาคุยกับเพิ่นผู้นี้
แม่น แม่น
แสดงมาร่วมถือคอกับเพิ่นนะเนาะ
อืม
แม่น
เพิ่นเป็นคนจังหวัดใดชาวติน
จังหวัดขอนแก่น
วัดขอนแก่น
อืมคนอีสานเฮานี่เนาะ
แม่น
อายุเพิ่นจักปี
50ปลายแล้ว
ไป
แต่เพิ่นน่ะก็เป็นพ่อห้างพ่อใหม่เด้
เป็นพ่อห้างลูกเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วเพิ่นว่า
โอ้
คิดว่าวางแผนอนาคตสิมาอยู่นี่
ตอนลมกันตอนคุยกันก็บ่ได้ว่าว่าติว่ามีครอบครัวครอบครัวเพิ่นก็บ่ได้ติเนาะ
แม่นเพิ่นก็บ่ได้ติว่าจนเพิ่นว่า
มีแต่อยาก มีแต่อยากส่งเสริมอย่างเดียว โอ้บัดบัดหลังจากคบกันไปได้ได้บ่สองเดือน
แม่น ยังถ้าฮอดวัน ถ้าฮอดวันที่25เดือนสิงหานี่ครบสองเดือนเต็ม
โอ้
พอคุยกันแต่วัน
ใกล้เนาะใกล้สิเต็มสองเดือน
โอ้กำลังเดือนได้ได้เดือนปลายเนาะแต่ก็เลยแบบเสียความรู้สึกแล้วก็เลย
อ่า
เว้าง่ายๆก็เลย
ตัดความสัมพันธ์
บ่อยากคุยต่อหั้นนะเสียความรู้สึกแล้วคุยความ
อยากคุยต่อแล้วก็บ่อยากมีความหวังต่อไปแม่นบ่
บัดความสัมพันธ์มันก็มันบ่คือเก่าเลยหั้นนะ
โอ
อื
อ่า
้
ม
คำเว้าบ่
อาจว่าสมมุติว่าเอาเฮาเฮาไปฝากใจไว้กับอาจจะเป็นคือเก่าอีกเฮาก็สิผิดหวังอีกคือเก่าหั้นนะแบบว่าเสียเสียความรู้สึกคือเก่าหั้นนะ
ย้านย้าน เอาง่ายคือบ่อยากเสียรอบสอง
แม่น
อืม
ถ้าสมมุติเห็นเพิ่นถ้าเพิ่นเห็นสาวเว้ามื้อนี้หั้นนะถ้าเพิ่นสิกลับมาคืนดีเพิ่นสิให้เงินละเดือนละ2,000 2,000นี่ เจ้าสิคบเพิ่นต่อไปบ่คือแบบใด
ก็ว่าง่ายๆเฮาเสียความรู้สึกและความผูกพันมันก็บ่คือเก่าแล้วเนาะอืม
ติดลบแล้วแม่นบ่
ถึงจะให้ ถึงจะให้มื้อหนึ่งก็บ่บ่บ่คุยบัดนี้
แม่น บ่
โอ้
แบบว่ามันเสียความรู้สึกแล้วถ้าเฮาคุยไปมันก็ความรู้สึกเฮามันความผูกพันเฮามันเปลี่ยนแปลงเลยหั้นนะ
บาง บางทีเนาะเพิ่นอาจจะเอาเงินมาบอกว่าคือว่าเรื่องเงินก็คือสิให้เดือนละหมื่นถ้าเจ้ามากับคุยกับข้อยเนาะ
อืม
เออ
ถ้าสมมุติว่าทางเอื้อยตินนี่เขาไปกลับไปคบใหม่เดือนแรกอาจจะให้หมื่นหนึ่งเดือนต่อไปเบิดมาอีก2,000คือเก่า
กับ
แบบนี้หั้นนะ
หากเพิ่นเคยมาหาเจ้าแล้วบ่ตั้งแต่คบกันนี่
เพิ่นบ่เคยข้อยก็บอกให้เพิ่นมาแต่เพิ่นก็บ่มา
โอ้ก็เพิ่นก็เคยเคยขึ้นจากมาอยู่บ่แหละ
เพิ่นก็ว่าอยากมาหากให้รอก่อนเพิ่นว่า
แต่ก็บ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
เพิ่น
บ่
เพิ่นติดธุระบ่
คือว่าคนนี้มีเมียบ่เนาะจังใด
ก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าคุยกันได้คุยแต่ทางทาง LINE เด้เบอร์เพิ่นก็บ่ได้เพชร
เคยเห็นหน้าบ่
เคย
หากเพิ่นว่าโสดติ
หักทางเฟซนี่บ่มี
บ่มีเพจก็บ่มีเบอร์ก็บ่มี
อืม
คุยได้แต่ทาง LINE เพิ่นว่าเพิ่นบ่เล่นเฟซ
โอ้
ทางทางนี้
เบอร์ก็บ่ได้ใช้เพิ่นว่าเบอร์ก็บ่ค่อยใช้เพิ่นว่า
ทางนี้ ทางนี้ก็อยากสงสัยอยู่หน่อยหนึงเนาะว่าจะรัด
คุยทาง LINE
คุยแต่ทางไลน์เบอร์กับบริษัทเฟซกับบริษัท
บัดบัด
อาจจะเป็นไปได้
บัดลมคุยกันคุยลมกันช่วงใดซะ
ช่วงกลางคืนเพราะ
กลางคืนเนาะ
นี่
ว่าโทเพราะว่าข้อยก็ว่างช่วงกลางคืนได้ลูกบ่ได้เล่นโทรศัพท์เด้เพิ่นก็คุยกลางคืน
อืม ก็คือเนอะเวลาเจ้าคุยไปคุยมานี่เพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่บ่จังได
บ่เพิ่นไปขับแท็กซี่เด้
อ๋อน่า
เพิ่นขับแท็กซี่
อืม
สงสัยได้ป่ะนี่เดี๋ยวเวลาออกจากบ้านไปก็ได้คุยเนาะ
อ่า มันส่วนตัวเด้บัดนี้
บัดอยู่บ้านก็
บัดอยู่บ้านก็จะว่ากลางเว้นบัดบ่ได้คุยได้ซะข้อยบัดบ่มีโทรศัพท์
บ่ได้คุย เพิ่นว่าเพิ่นนอน
อื
เจ้าก็บ่ว่างเพิ่นก็นอนบัดนี้
ม
มันก็แปลกอยู่เนาะ
อืม มันก็50-50เนาะเรื่องตัวนี้
แม่นเรื่องอันชั่วหรือบ่ชั่วนะหาสิ
คือว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกยามกลางคืนเนาะ
แม่นกลางคืนก็เฮ็ดกลางเว้นก็เฮ็ดเพิ่นน่ะกลางเว้นเพิ่นก็ขายหวยขายลอตเตอรี่เพิ่นน่ะ
อืม
โดยโดยโดยอันนี้อันนี้แม่นแบบเดาเนาะ
อ่า
เราเราไปชื่อ
อาจจะเป็นสาเหตุ
ข้อก็ง่ายคือข้อสงสัย
ที่ว่าแบบยังบ่ทันโสดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสงสัย
ก็ แม่นอยู่
โสดบ่สนิท
ถ้าคน
แม่น
ถ้าคนโสดสนิทนี่คำผู้สาวถ้ามาหาขนาดนี้นี่คนเฮาถ้าหักระบืนมาแบบใดกระบืนมาหาเนาะ
คือคือเราอยากได้เนาะ
แม่นอยากได้ผู้สาวโอ้ยผู้สาวถ้ามาหาเนาะ
อ่าอยากได้ อยากได้ผู้สาวหรือว่าอยากได้ลูกอยากได้เมีย
แม่นอยู่
อ่า เพราะว่าเราหายากที่แบบทางฝ่ายหญิงเรานี่จะชัดเจนแบบว่า เออมา
แบบอยากให้มาโลดเนาะ
อ่า นั่นแหละ
อันนี้คำมานี่สาวติ้งกับพ่อมารับเสมอตอนที่ว่าให้ขึ้นมานะ
ทาง แล้วแต่
เอ้าก็ตอนคุยกันเนาะตอนคุยกันได้เดือนหนึ่งประมาณนี้แหละโอ้ก็มาในแม่เขาว่าเออเจ้าคิดอยากมาลาวอยู่บ่เอออยากไปอยู่เพิ่นว่ารอก่อน
อืม
โดย
เพิ่นว่า
อืมแต่เจ้าก็บ่ได้ถามว่ารอยังไงฉันสิก็บ่ได้ถาม
ก็บ่ได้ถามต่อเออเพิ่นว่ายากเวียกยากงานแลหาเงินอยู่เพิ่นว่า
แต่เจ้าบ่ได้สงสัยเพิ่นบ่ว่าเพิ่นสิมีลูกมีเมียอยู่
อืม
ก็บ่ได้สนใจเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหน้าสงสัยหั้นนะแต่ว่าเออ
อืม
อืม
เพิ่นก็ยามกลางคืนน่ะก็เพิ่นออกขับแท็กซี่เพิ่นก็โทรมาเพราะว่า
โดย โดย
เพิ่นก็รู้ว่าเราว่างกลางกลางคืนเนาะแบบว่าลูกเขาเล่นโทรศัพท์หั้นนะ
เลย
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดงานขับแท็กซี่
แม่นกลางคืนขับแท็กซี่ก็เว้นได้ขายหวยเพิ่นว่า
กลางวันนี่ขายหวยนำ
อืม
ทางสถิตนี่เคยถามเพิ่นอยู่ว่าว่าโสดหรือบ่โสดบ่ได้เคยถามบ่เลยว่า
ก็เพิ่นว่าโสดเป็นพ่อฮ้างเพิ่นก็ว่าก็ถามแล้วอยู่ผู้เดียวตอนนี้เพิ่นว่า
ถามแล้ว
อืม
อ่า
คนเฮาน่ะคบกันฮอดสองเดือนได้ว่าเสิปกตินี่เข้าห้องเขายังต้องให้ภายสาวผู้สาวเห็นถ้าจริงใจต่อกันเนาะ
บางทีก็เพิ่นก็ถ่ายให้เห็นอยู่บางทีก็ได้
นี่ห้องคอยแบบนี้ ให้ถ่ายชื่อ
ถ่ายซื่อถ่ายรูปซื่อแม่นบ่
หากบ่เคยแบบว่าวิดีโอคอล
แม่นเออบ่
อืม
เคยแต่ไปดูเคยแต่เพิ่นถ่ายรูปห้องเพิ่นส่งมาให้เราเบิ่งแต่บ่เคยวิดีโอคอลจักเทื่อในห้อง
นั่นแหละมันก็ถ่ายรูปไปก็ถ่ายได้เนาะแบบ
เออ
เรื่อง
ภาพนิ่ง
เรื่องห้องนี่เจ้าได้ถามบ่เป็นห้องเช่าบ่หรือว่าเป็นห้องบ้านเพิ่นเอง
ห้องเช่า
ห้องเช่า
อืม
แม่น
อืมเพิ่นมีบ้านอยู่บ่เพิ่นน่ะบ้านของตัวเองนี่
เพิ่นก็บ่ได้เล่าให้ฟัง แล้วก็บ่ได้ถามเพิ่นบ่
ทางเจ้าก็บ่ได้ถามบ่ อ๋อ
เนี่ยมาแบบเลิกลากับเมียอยู่บ้านนอกบ้านหยังมันมีบ้านเป็นของตัวเองชัดจี้แกจะไม่ได้ถามเลยเนาะ
บ่ได้ถาม
แต่ว่าปัจจุบันคือเพิ่นอยู่ห้องเช่า
อืม
แม่น
อืม
ถือว่าตอนคบตอนคุยกันนี่ตัดสินใจว่าสิเอากับเพิ่นแล้วตอนนั้นแม่นบ่
แม่นก็ว่าแล้วเนาะเพิ่นก็วางแผนไว้หลายเนาะเพิ่นว่าเออเงินส่วนเงินอ้ายที่ฝากไปก็ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ซื้อกินส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ซื้อเสาซื้อหยังเฮาเฮ็ดไปเทื่อละน้อยเฮาบ่มีเพิ่นว่า
โดย ก็
อืม
เออ
คือคุยแล้วมันเราเว้าอย่างถึงอนาคตเลยเนาะ
โดย
แม่น
อ่าก็คือเพิ่นนี่เก็บเงินเพื่อว่าจะมาสร้างบ้านอยู่นำกัน
เพิ่นว่าเออ จะได้สร้างบ้านแล้วก็ปลูกห้านปลูกหยังให้ขายเครื่องหั่นนะ
อ่านั่นแหละ โดยโดยโดย
อืม
นี่มันฮอดอนาคตได้ตัวนี้เราเว้ามานี่
ก็เราสิเสียใจแห้งนะเนาะ
อ่าพอ
แม่น
เราไป
เฮาทางเอตินนี่ก็สิคิดว่าเอออนาคตข้างหน้าเราก็สิมีร้านของตัวเองหรือว่าเป็นเรือนของตัวเองเนาะ
อืม
มันก็เสียความผิดหวังหน่อยหนึง
แล้วก็มีครอบครัวหั้นนะว่าง่ายๆก็
ก็แม่นเพิ่นก็เคยว่าว่าเออบ่
โดย
อืม
ให้น้องลำบากเพิ่นว่าเอออ้ายสิดูแลเพิ่นว่าถ้าขาดเหลืออิหยังก็
อืม
โดย
โทรมาเพิ่นว่าเออ
ทางนี้ก็อันเชื่อขึ้นในเว้าเชื่อถือก็เชื่อไปเนาะ
เอา ก็เชื่อแล้วเชื่อจนหมดใจแล้วก็คนนั้นเพิ่นว่า
แล้ว
เออ
อีกอย่างก็ทางเอื้อยนี่มักเพิ่นอยู่บ่เอาตรงเนาะคือมักแม่นบ่
ก็มัก ว่าเว้าตรงๆเลยมักคันมากก็เอา
อ่านั่นแหละ ที่เราเชื่อก็ญ้อนว่าเราก็มักเพิ่นแน่เนาะ
ถึง
แม่น
กับถึงว่าขึ้นสิบ่มีเงินมีคำในสายแบบหากินธรรมดาคือเฮานี่แบบนี้ เจ้าก็ยังสิมักขึ้นอยู่บ่ไปได้
เอาก็มักก็แต่ก็เพิ่นก็บอกก็เพิ่นก็เป็นคนรวยเพิ่นว่าอ้ายก็แบบว่าขายหวยขายหยังกินทางอ้ายก็พอได้เพิ่นว่าเออ
โดย เจ้ารู้แล้วตอนนั้นแม่นบ่ก็ยังมักคือเก่าเนาะ
ขายหวย อ่ะก็มักก็ก็จนคุย
ยังมักคือเก่า
อ่า
กันมาฮอดมื้อวันที่18นี่แหละ
มักมักแล้วมาเชียร์เพิ่นนี่มาเชียร์ตรงที่ว่าเพิ่นนี่เว้าให้ความหวังแต่เฮ็ดบ่ได้คือเว้า
แม่นก็ถ้าว่าเขาว่าเออเฮ็ดบ่ได้ก็คือบ่บอกแต่ก่อนว่าเออเงินอ้ายหมุนบ่ทันอีหยังก็ว่า
อ่า โดย
ให้บอก
ไปเนาะ
โดยโดย
เนาะให้ชัดเจนเนาะ
เออ ให้ชัดเจนอันนี้
ว่ามื้อหนึ่งนี่อ้ายให้บ่ได้เด้อเดือนนี้อ้ายธุระแบบนี้ใช่นี่ใช่สีนั่นนี่ก็บอกไปเนาะ
ธุระเนาะเพราะว่าแต่ละเดือนเนาะอ่ามีค่าห้องค่าอยู่ค่ากินประมาณนี้ก็เข้าใจ
ก็แม่น
ก็ต้องรายงาน
เนาะ
เออก็เข้าใจ
กันเนาะ
อ่าอันนี้เข้าใจอยู่
แม่น
อันนี้มีแต่ว่าเฮ็ดได้แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้
ทุกคน
แม่น
สาวติ้นก็เลยจักสิผากความหวังไว้ชีวิตแบบไรแบบจักเลือกเชื่อถือได้บ่เชื่อถือบ่ได้แบบนี้เนาะ
เพื่ออนาคตสมมุติว่าอยู่นำกันเนาะอนาคตเราก็บ่แน่บ่นอนเนาะ
มัน บ่ชัดเจนเนาะ
อ่ามาอยู่นำกันแล้วเพิ่นบางเรื่องบางอย่างเอามาเฮ็ดได้มาอยู่ไปไปแบบบ่ได้คือเก่าก็
แม่น
ยังสิหนักกว่าเก่าอีกเนาะ
โดย
ก็ที่หลายคนมาถามว่าเออให้นะให้บ่ได้เงินหมื่นบ่บ่แม่น
อืม
ให้เสียความรู้สึกซื่อๆอ่า
เสียความรู้สึกเสียอกเสียใจที่เรานี่ได้มีความหวังตอนนั้นแล้ว แต่ว่าความหวังนั้นก็บ่ได้คือเว้าได้แต่คิด
แม่น อ่าเฮาก็มีความหวังแล้วเนาะเฮาเอาง่ายๆก็เฮาก็ลำบากมาก่อนหั้นนะ
อืม
โดย
ทุกข์มาก่อนก็เออมีคนมาจุนเจือครอบครัวก็เออมีหัวหน้าครอบครัวที่ดีเฮาก็ดีใจแม่นว่า
แม่น
โดยโดย
เออ
แต่ทางขึ้นก็ขาดความอบอุ่นแบบเรื่องอันนี้อยู่แล้วเนาะลูกเต้าอย่างขึ้นมานี่พอมีให้คนเออหักแพงขึ้นก็คิดไปใช่เนาะเพราะว่าไป
แม่น อ่าก็แม่นแล้วให้ความหวังว่าจนมาสร้างบ้านสร้างหยังเนาะปลูกเรือนปลูกห้านปลูกหยังให้เปิดร้านขายของเพิ่นว่า
แล้วทางอันเจ้าสิเฮ็ดแนวใดต่อบัดนี้สิหาคุยคนใหม่บ่หรือว่าแนวใด
อ่า ก็ว่าซั่นเลยเพราะว่า
ทำ
คนเก่านี่ความรู้สึกความผูกพันมันมันบ่คือเก่าเลยเด้
แต่ว่าทางเอื้อยนี่ตัดขาดให้เพิ่นได้บ่ ตัดขาดกับคนเก่าเนี่ย
ก็ว่าได้นะ
ได้แม่นบ่
ได้ เพราะว่า
ก็
ความผูกพันเฮามันบ่คือเก่าเลยเด้
บ่แม่นเนาะ อ่าบ่แม่นเผื่อบางทีมีคนที่แบบว่าสิเข้ามาใหม่หั้นนะย้านทางเอื้อยย้านตัดขาดคนเก่าบ่ได้ประมาณนี้เพราะว่าคุยกันมาในเกือบสองเดือนแล้ว
แม่นแม่น
โดย
แม่น
ก็สิถามรายละเอียดเออทางเจ้านี่ตัดขาดได้บ่เนาะก็คือสิได้แม่นบ่
ตัด ตัดขาดได้เพราะว่าความผูกพันเฮามันบ่คือเก่าแล้วหั่นนะ
อ่า
อืม
ยันยัน
โดยโดย
ความรู้สึกเฮามันบ่คือเก่าหั่นนะ
แต่เพิ่นเห็นสตินเปิดใจใหม่สมมุติเนาะหาคนคุยใหม่บัดนี้เพิ่นเพิ่นตื้อฮอดเฮือนเจ้าเลยหั้นนะเจ้าสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้เอา
เจ้าสิเอานี่ได้บัดนี้เอาคันมันละเมาเทือนนี่
ตอนฮอดเฮือนบัดนี้
อ้าวเขาก็สิว่าสิมาหยังตอนนี้บัดตอนข่อยให้มาเจ้าคือบ่มา
อืม
ข้อยก็สิว่าจังซี่บ่แม่นข่อยบ่ให้มาได้ข่อยล้มยามใดข่อยก็ถามว่าเจ้าอยากมาลาวอยู่บ่อยากมา
อืม
เจ้าก็มาได้แม่เขาว่า
โดยแต่ว่า
อ่า ถามยามใดข่อยก็ถามได้
ในเมื่อเกิดแบบนี้แล้วถึงเพิ่นสิมาเอาเทือนจั่งใดก็บ่เอาบ่บัดนี้
แบบคล้ายๆแบบสาวติ้นอืมอยากเคินคำเคินมาสาวติ้นก็สิเว้าใส่นะเบิดโอกาสมาซั่นซี่เนาะตอนให้มาตอนหักดีๆบ่มา
มันสายไปแล้วเนาะมาตอนสายว่าซั่นนะ
แม่นคนเฮามันหักได้มันก็เบิดหักได้คือกันเนาะ
เอาง่ายๆคือทางเอื้อติ้นนี่ก็มีผิดหวังมาแล้วสองเทื่อแม่นบ่ผิดหวังจากคนเก่าสองเทื่อเนาะมานี่สิเว้าเอาง่ายๆคือกะว่าสิได้มีคู่เป็นคนที่สามแล้วแต่ก็บ่สมหวังอีก
แม่น ก็แม่นก็ก็คือมันเห็นแหละจนหยุดแจกเพชรแจกลายเนาะก็คุยแต่เพิ่นผู้เดียวเลยบ่ได้คุยไผหลายคนที่เข้ามาก็บ่ได้คุย
อ่านั่นแหละ โดยแม่นแม่นเข้าใจตัวนี้ โดย
FC หลายคนเข้ามาก็บ่ได้คุยก็บอกว่ามีคนคุยแล้ว
โดย ก็คือทางเอื้อยนี่ก็พร้อมจะพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นเนาะว่าคุยกับเพิ่นเพียงผู้เดียว ก็คือพิสูจน์ให้เห็นแล้วทุกคนเลย
อือหือ
อ่ะเอาง่ายๆก็คือถ้าว่ามีคนเนาะหรือว่า FC คนใหม่เข้ามาเบิ่งอยากคุยกับเจ้าก็คุยได้มาบัดนี้
คุยได้
แจกได้บัดนี้เนาะ
แจกได้
อ่าทางเราก็สิได้แจกให้
ถ้าอยากมาหามาเฮือนมาซานคือคำว่าชัดเจนกับมาหาได้สาวติ้นพร้อมรับเสมอเนาะ
โดย
อ่านั่นแหละ
โดย
ที่ว่าเฟซไลน์นี่พร้อมแจก
แจกคือเก่า
ออกจากที่เก่าแต่มื้อนั้นนะ
เปิดไฟเขียวตลอดวันนี้เนาะ
แต่บ่นั้นหันบ่ได้แจก
ก็นั่นคือเพิ่นบอกกันแล้วว่าเออแจกบ่ได้เนาะ
บอกคุยกับเพิ่นเลยเด้
อืมแต่ว่ารอบนี้คือมาเปิดไปเคลียร์คือเก่าเพราะว่า อ่าผิดหวังหรือว่า
บ่ได้ผิดหวัง
เสียความรู้สึกว่าผิดหวังก็คือเสียความรู้สึก
บ่ได้ผิดหวังเสียความรู้สึกซื่อ
อ่านั่นแหละ
แล้วอันแต่ตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้บอกว่าเลิกกันที่กับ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 เจ้านี่นะอ้ายเพิ่นน่ะไปโทรว่าโอ้เฮาเลิกกันเพิ่นบ่ได้เว้าติ
ๆก็ยังบ่ได้เข้าโทรศัพท์ยังบ่ได้หยังเลยนี่ค่ะ
คือยังบ่ได้คุยบ่ได้เว้าหยังกันเลยตั้งแต่เกิดเรื่องกันเนาะ
จักหน่อยเพิ่นสิเอาเหตุผลมาเว้ากับเจ้านี่เจ้าจะเปลี่ยนแนวคิดบ่วะทีนี้คือสมมุติเนาะนี่ขอโทษนะแบบ
ใจอ่อนนะนี่
แบบผู้ซึกผู้ซึกผิดเนาะมีแต่ว่าเว้าผู้เดียวนี่แต่เราท่านท่านได้เคยเว้าท่านลมกันเนาะ
เลย
ตั้งแต่ตั้งแต่รู้สึกผิดมานี่นะ
เลย
ท่านเราเคยลมกันจักเทื่อไหมเราอะ
ยังแต่แต่คำได้คำเพิ่นสุดท้ายเนาะเพิ่นโทรมาแล้วเขาบ่ได้รับสายเพิ่นแชทมาเขาก็บ่ได้ตอบ
ยัง
แล้วคำสุดท้ายที่เพิ่นเว้าที่มื้อค่อยอ่าน
อืม
หลังจากอันเพิ่นโอนเงินมาให้นะ
โดย
เพิ่นว่าแชทไปก็คือบ่รับสาย โทรไปก็คือบ่อันแชทไปคือบ่ตอบ โทรไปคือบ่รับสาย ถ้าน้องมีคนใหม่แล้วเขาโชคดีเด้อเพิ่นว่า
โอ
เพิ่นว่าจังซี่หั้นนะ
อืม
๋อคือบ่ให้คำอวยพรมาเลย
แบบคล้ายๆอ้ายขึ้นแบบว่า
คิด
อยากตีตัวห่างแล้วเนาะ เว้าแบบนั้นนะ
หรือว่าบ่คิดเองเออเองโดยบ่หาบ่ถาม
แล้วก็เพิ่นก็เว้าหลายเทื่อคำนี้ค่ะ
บ่หลายเทื่อบ่
บ่หลายเทื่อแล้วแม่นบ่
หลายเทื่อแล้วแต่ก่อนเพิ่นก็โทรมาก็บ่ได้รับสายเนาะมีแต่ลูกรับคือเงียบแท้เพิ่นว่าเป็นหยังบ่อยากรับสายอ้ายมีคนคุยแล้วบ่เพิ่นว่าถ้ามีคนคุยก็ขอให้น้องโชคดีเด้อเพิ่นว่า
แสดงมาคือยังบ่ได้เข้าใจสตินเพียงพอยังบ่ไว้ใจเนาะคำบอกแบบนี้หั้นนะยัง
ก็เรื่องใดว่าเรื่องโทรศัพท์เจ้าได้บอกเพิ่นอยู่บ่ที่ว่าเออกลางเว้นนี้อ่าลูกอาจจะเล่นโทรศัพท์
ฮะ เออ บอก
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 บอกแต่ว่า
ทุกอย่าง
ตลอด เออบอกตลอด
แต่เพิ่นนี้ อาจจะบ่เข้าใจเนาะ
เออคือยังบ่เข้าใจ
รับรู้แต่ว่าบ่ยอมแบบเข้าใจอ่า
บ่เข้าใจ
เพราะว่าที่อ่านแต่ส่งมาโทรมาอ่านบ่ตอบบางทีลูกอ่าน
อืม
เออแม่น
หรือว่าลูกกดวางประมาณนี้หั้นนะ
อืม บางทีเอาโทรมาลูกเขายังกดว่างเนาะ
อ่า คือมื้อนี้เนาะทางทีมงานก็โทรมาหาเพิ่นแต่ว่าโทรติดแต่ตัดสายตัดสายตัดสายก็อารู้แล้วว่าเออลูกเพิ่นลิ้น
เลย เลย
ลินเกมกำลังกำลังม่วน
เลย
ก็ให้เข้าใจคือทางก่อนสิมาเปิดใจเพิ่นก็บอกแล้วเออว่าโทรศัพท์นี่ลูกลิ้นเด้อจังซี่เด้อ
ก็บอกแล้ว เลย
ลูกบ่จับข่อยจึงมีโอกาสได้ลิ้นประมาณนี้
เลย
แม่นแม่น
ถ้าลูกบ่จับบางทีก็แบตเบิดเนาะ
เลย
แม่น
อ่านั่นแหละ
หรือว่าขาลูกนอนเนาะ
อ่าเพราะว่า
คันบ่ให้ลูกลิ้นแม่นบ่เฮาก็ไปหาค้าขายเครื่องก็บ่ได้
คืนก็ได้
ลำบากลูกเซาะแมันบ่
เพราะว่า เออลูกก็ไปนำมันซอบัดนี้เฮาบ่บ่ให้ไปทางก็เปื้อนคือมันไปก็รถล้มก็เจ็บปวดขานี่
อ่า เจ้าบ่ลม
เออ
เออ
อืมช่วงนี้ก็ทางเพื่อนเนาะช่วงนี้ก็ทางเพื่อนฝนตกนี่
รถล้มได้ทางหมื่นเด้ แม่น แล้วก็บ่อยากเอาเพิ่นไปนำ
โดยโดยโดย
แล้วก็ให้เพิ่นอยู่เที่ยง
อ่ะ
เบิ่งโทรศัพท์
นี่ส
กะ
คือว่าตอนนี้ก็ยังเป็นคนโสดนั่นแหละเนาะ
โดย
คนโสด
โดยพี่น้องเอ้ยกับตอนนี้หัวใจที่ว่าว่างแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะตะกี้
พร้อมแจกพร้อมคุย
แต่เมื่อก่อนก็มีผู้เข้ามาเติมเต็มอยู่ล็อกไว้เลยหัวใจสี่ห้องก็ได้
บานเนี่ย
วันนี้ก็ได้แบบเริ่มจืดจางเนาะ
บัดนี้แหละ
หลอกหลอกไง หลอก
ปลดปลดล็อกวันนี้พี่น้องเอ้ยปลดล็อกที่เป็นหัวใจที่ว่างอีกนั่นแหละเนาะ
เลย
หลอกแล้วเนี่ย
ก็ฝาก FC ถ้าว่าสนใจโอ้อยากลมครับทางเพิ่นก็เลยทักทายมา
มาปุมาใส่ล็อกอีกเนาะ
แม่นเวียมาเติมเต็มที่ว่า ที่ว่ามีความรู้สึกที่บ่ดีผ่านมาแหละเนาะ
เสียความรู้สึกอ่าที่เพิ่น
อืม
ก็มาเติมเต็มแม่นเลยเพิ่นจะให้ความรู้สึกดีนำก็ทักทายกันมาได้เฟซไลน์ก็พร้อมแจกตอนนี้ก็ได้เนาะ
เคยเสียความรู้สึกมาแล้ว แต่ก็ต้องขอคนที่พร้อมแต่งพร้อมเมาเนาะบ่ให้เอาคนแบบมาล่อลมลิ้นๆไปวันๆ
แม่นที่ว่า แม่นทางเพิ่นก็เรียกว่าเปิดใจแท้หาคู่ครองแท้บ่แม่นเปิด
โดย
โดย
ใจเล่นๆเนาะบ่แม่นว่าเพื่อคุยแบบเพื่อความแบบเป็นหยังแก้เหงาบ่ได้แม่น
โดย
แก้เหงา
เนาะ แม่นที่ว่าเพิ่นก็อยากสร้าง
โดย
ครอบครัวแท้ๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดใจก็ได้
โดยโดย
คือเพิ่นเดาแหละขนาดกันแท้บ่เชื่อใจบ่แท้ก็ให้มาหาเฮือนเนาะ
แม่น
แม่น
มาหากันอยู่เฮือนมาเบิ่งความเป็นจริงกันเลย
แม่น
โดย
อ่า
ถือมาเบิ่งตัวจริงได้นะเนาะโดยพี่น้องพี่น้องก็ขอขอบอกขอบใจสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปเนาะแต่ต้นจนจบพุ่นละพี่น้องเลยเนาะก็ขออวยพรเป็นมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮง
โดยโดย โดย โดย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปต่อๆไปเนาะ
โดย
แล้วก็สิได้ให้ทางไอ้ทินนี่ก็ได้คนคุยใหม่
โดย
โดย
พบพ้อคนที่ดี
โดยโดย
โดย
โดย
คนที่เว้าคำใดก็ให้ได้คำนั้น
โดย
โดยโดย
ถ้าว่าบ่ได้ก็ให้มีเหตุผลเนาะ
ถ้าเว้าบ่ได้ก็บ่
ถือว่า
โดย
เว้าเนาะ
อ่า
ถ้าเฮ็
นั่นแหละ
ถือว่า
ดบ่ได้แล้วก็บ่เว้า
อ่
โดย
ถือว่าให้เจอคนที่ครับมีความรับผิด
า
ถ้าเฮ็ดบ่ได้แล้วก็บ่ต้องให้ความหวัง
ชอบสูงนั่นแหละเนาะ
โดย
อ่
เออ
เฮ็ดไร่สำไรก็เว้าสำนั้นเนาะ
า
แม่นเฮ็ดได้จั่งใดก็ว่าส่ำนั้น
ก็ฮับไล่เป็นความเป็นจริงบ่แม่นว่าสิฮับเออเปิดบ้านแบบนี้คนเฮาฮักกันนี่ฮักด้วยใจเนาะ
แม่น โดย
โดยจังใดก็อวยพรให้ขึ้นอันอยู่ดีมีแห้งคือเก่าเลยเนาะเฮาก็สิขอตัวลำลาก่อนคือว่าค่ำในมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย
ให้โชคดีขอบคุญขอบคุณที่เสียสละเวลามาลมโอ้ลมให้เฮาสัมภาษณ์ในมื้อนี้เนาะ
โดยโดย
โดย
โดยสบายด
อ่าสบายดีเด้อ
ี โดยเนาะสาวาสนาก็ได้มาโอ้มาลมกับสาวติ้นขึ้นเสียความรู้สึกเนาะทางขึ้นก็มีหนุ่มๆมาเว้าให้ความหวังแล้วเฮ็ดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเสียความรู้สึกกันไปก็เลยห้องหงห้องไห้บัดคลิปสวัสดขึ้นทำใจได้แล้ว ก็เลยบ่ได้ห้องไห้ให้ทาง FC เบิ่งเนาะทางขึ้นก็สิทำใจก็เปิดใจไหมผู้ใดอยากคุยอยากโอ้อยากลมก็ทักทายเข้ามาเนาะขึ้นก็ยังเปิดไฟเขียวคือเก่าสำหรับคนเก่าขึ้นก็ว่าเสียความรู้สึกไปแล้วก็คือว่าเบิดฮักกันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็เว้าไปหลายเรื่องหลายราวเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องบอกว่าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดชำไรก็ฮักกันก็ฮักด้วยใจเนาะถ้าบ่มีก็บอกว่าบ่มีก็บ่ว่ากันถ้าบ่มีแล้วบ่บ่ว่ามีนี่ มันก็เสียความรู้สึกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าแต่ปากแต่เฮ็ดบ่ได้อย่าไปหาเฮ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเด้อแบบนี้เด้อเนาะถ้าบ่มีก็บอกสาวๆตามตรงว่าบ่มีก็เพิ่นก็คุยนํเพิ่นฮักด้วยใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางเพิ่นก็เป็นคนที่อายุก็ขึ้นก็หลายแล้วพร้อม มันคงแน่นอนแล้วเนาะรุ่นสาวติ้นนี่เนาะโดยสวาสนากสิบ่เว้าหยังไรขอโตวจบคลิปล่ำลาไว้สำนี้ก็เนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ。